สวัสดีครับ พบกันในเช้าวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ จากที่เมื่อวานในช่วงรอบเย็นที่ผมได้ทำการลงคลิปไปก็โอเค ราคาขึ้นมาตามแผนเรียบร้อยละ ราคาก็เริ่มดีดตั้งแต่โซนแรก ตรงนี้เลย ก็สุดท้ายมันก็เป็นแบบที่ผมบอกว่า เฮ้ย หากคุณที่อยากรอไอ้ time frame เล็กอะมันฟอร์มท่า break high แล้วลุ้นให้มันย่อลงมา ราคามันก็ไม่ได้ย่อแบบที่บอก ราคามันก็อ่ะพุ่งไปเลย แล้วมันมาย่ออีกทีตามแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญเนี่ย <laughs> แล้วมันก็เริ่มมาย่อตัวภายในแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญ ซึ่งแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญก็คือเป้าภาพรวมทั้งหมดว่า เฮ้ย ราคาในการที่มันจะเบรกแล้วมันมีโอกาสที่จะไปทำ high ต่อไปเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปแนวต้านตรงไหน ตรงนี้แหละเราจะเรียกมันว่าแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญ ซึ่งแนวต้านพวกนี้ก็จะมาจากการหาเป้าขาขึ้นของ Fibo แต่ละ time frame ไม่ว่าจะเป็น time frame ใหญ่กลางเล็กเป็นต้นนะครับผม หรือว่าคุณจะใช้เทคนิครูปแบบอื่นก็ได้เช่นกัน เช่นคุณอาจจะไปหาในเรื่องของ supply อดีตที่ผ่านมาก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนได้เลยนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันในมุมมองปัจจุบันกันนะครับ มุมมองปัจจุบันเนี่ยผมก็คงยังต้องตอบว่าตอนเนี้ยท่าของตลาดมันกลับมาเล่นง่าย เพราะว่าเทรนด์ทุกเทรนด์เนี่ยมันวิ่งไปในแนวโน้มเดียวกัน มันจะเล่นง่ายมากขึ้นเมื่อรายชั่วโมงทั้งหมดเนี่ยมันวิ่งเป็นเทรนด์เดียวกัน แต่ว่าแบบที่ผ่านมาว่าตรงเนี้ยจำได้ไหมครับ ตรงช่วงเนี้ยพวกรายชั่วโมงมันจะวิ่งย้อนแย้งกัน ตอนนั้นมันจะเป็นพวกหนึ่งเนี่ยมันจะวิ่งเป็นเทรนขาลง แต่ว่าพวกสองถึง สี่ เอช เนี่ยมันจะวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยราคามันจะวิ่งแตกต่างกัน ดังนั้นตอนนี้มันก็เลยกลับมาวิ่งง่ายอีกครั้งละ การเทรดแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็คือย่อ L ย่อ L เป็นต้นนะครับ การย่อ L ทางนี้ทางนั้นมันก็จะเหมือนเมื่อวานก็คือเราจะหาโลที่มีนัยยะสำคัญ ดังนั้นโลตอนเนี้ยที่มีนัยยะสำคัญถูกขยับขึ้นมาแล้ว จากเมื่อวานโลที่มีนัยยะสำคัญอ่ะเดี๋ยวผมเอาช่วงของเมื่อวานก่อน เมื่อวานเนี่ยโลที่มีนัยยะสำคัญก็คือตรงเนี้ยมันเป็นโลของรายย่อย ห้ามหลุดรายย่อยก็คือพวก สิบห้า เอ็ม ส่วนโลตรงเนี้ยมันจะเป็นพวกของ หนึ่ง เอช ดังนั้นวันนี้ถูกขยับขึ้นมาละ สิบห้า เอ็ม ถูกขยับขึ้นมาตรงนี้ละมาผมขอลบตรงนี้ก่อนนะ สิบห้า เอ็ม ขยับขึ้นมาตรงนี้ หนึ่ง เอช ยังเป็นโลเดิมอยู่ นี่ ดังนั้นกรอบในการที่ มันจะ มีแนวรับที่มีนัยยะเนี่ยมันจะเริ่มกว้าง ขึ้นละนั่นหมายความว่าการที่จะทำให้เทรนด์ ของรายชั่วโมง หลุดโลไปรวดเดียวมันอาจจะเริ่มค่อนข้างที่จะยากขึ้นแล้วแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน Forex แต่คราวนี้เราจะมาดู กันนะครับว่าสมมุติถ้าราคาเนี่ยมันเริ่มย่อลงมาเนี่ยณโซนณโซนปัจจุบันเนี่ยที่มันเจอแนวต้านเนี่ยมันมีแนวรับตรงไหนบ้างที่น่าสนใจสำหรับภาพปัจจุบันนะครับผม ตอนเนี้ยราคาบน time frame ห้านาทีบนรายย่อยเนี่ยเริ่มเกิดการชนแล้วเกิดการย่อเริ่มออกข้าง กำลังเลือกทางอยู่ ดังนั้นณตอนเนี้ยมันเรียกว่าอยู่ภายในกรอบ sideway หรือกรอบปรับฐานถ้าในกรณีที่ถ้าคุณอยากจะไล่ราคาบนห้านาทีคุณไม่ คุณไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเล่นณเวลานี้ก็ได้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอผมลงคลิปอะ บางทีกราฟมันก็เลือกทางละ คุณใช้หลักการเนี่ยไปเทรดใน รูปแบบ วันข้างหน้าก็ได้เช่นคุณอยากจะไล่ราคาบนรายย่อยแล้วคุณรู้แล้วว่าตอนเนี้ย เทรนทุกเทรนมันวิ่งเป็นขาขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยรายย่อยเนี่ยมันเกิดการเลือกทางอยู่ คุณอยากจะไล่ราคาบนรายย่อยคุณไม่อยากจะรอให้ไอ้เทรนที่มันเป็นเทรนใหญ่เนี่ยเกิดการย่อมาก่อนคุณอยากจะลุ้นว่าเฮ้ยคุณอยากให้เทรนย่อยเนี่ยลุ้นลากขึ้นไปต่อก่อน สุดท้ายไอ้เทรนใหญ่ตรงเนี้ยมันก็จะยังไม่ได้ย่อมามันก็อาจจะอะไรครับมันอาจจะถูกลากเลื้อยขึ้นไปต่อแบบนี้อันเนี้ยก็สามารถเทรดได้เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมองว่าเป้าใหญ่หรือเป้าถัดไปมันยังอยู่และมองว่ามันยังไม่มีโอกาสย่อคุณก็ต้อง ตัดสินใจเข้าบนรายย่อยแบบนี้ข้อเสียก็คือมีโอกาสจะถูกรายใหญ่กว่าเนี่ยเกิดการย่อก่อนได้ทุกเมื่อ นะครับผมสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ risk reward ว่ามันคุ้มเสี่ยงในการเทรดไหมนะครับ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าในกรณีที่ถ้าเกิดราคามันเกิดการย่อพักตัวลงมาก่อนเนี่ยณโซนปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแนว ที่ตรงไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ จริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลองรีเช็คกันก่อนอันนี้ผมต้องบอกว่าแนวรับที่ผมกำลังทำการหา อยู่ณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันถ้าราคาเบรกขึ้นต่อยกเลิกนะ ถ้าราคาเบรกขึ้นต่อเช่นอ่ะมันอาจเบรกขึ้นต่อแบบเนี้ย แล้วมันค่อยลง แนวรับพวกนี้จะยกเลิกทันทีอันนี้คือการหาแนวรับ ที่มองว่ามันมีโอกาสจะลงณตอนนี้เฉยๆนะครับสำหรับคนอยากที่จะหาไม้ L เปิดขึ้นมาอีกรอบ ตีเป็นโซนอย่างนี้ดีกว่า ตีเป็นเส้นดีกว่า อ่ะแถวๆนี้ แล้วก็ถ้าถ้ามองว่า ถ้ามันยังไม่หลุดตรงนี้ มันจะมีกรอบย่อย ย่อยของย่อยอีกทีก็คือการเทรดที่โลเดิมแถวๆนี้ของมัน ของห้า ของ ห้า เอ็ม อ่ะ ผมก็หย่อนมาให้เผื่อแถวนี้แล้วกันนะครับ ไออันนี้ก็คือในกรณีที่ลงลึก ลึกสุดก็คือยังไม่หลุด สิบห้า เอ็ม ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างที่จะยากในการที่จะทำให้ time frame สิบห้า นาทีลงมาหลุดรวดเดียวแบบนี้ ด้วย ห้า เอ็ม เสียทรงตรงกรอบนี้ แล้วมันจะลากลงมาแบบนี้เลยเหรอ ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ถ้าระหว่างทาง ห้า เอ็ม มันลงมาแบบนี้ มันดีดสู้ มันไม่ผ่าน มันก็อาจจะค่อยๆมีหัวขาลงไปต่อได้เรื่อยๆ จนทำให้ time frame สิบห้า เนี่ย เกิดการลงมาม้วนเดียวเป็นแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ แต่เราก็จะมองเทรดหน้าวออ่ะ คือผมต้องบอกว่า แต่เราก็ยังมองว่าวอล volume ในฝั่ง buy ในฝั่งขาขึ้น ผมมองว่ามันยังคงมีมากกว่า volume ในฝั่งขาลงอาจจะยังไม่มากสักเท่าไหร่จนกว่า time frame อื่นๆ มันจะเริ่มเอื้อหนุนเป็นเทรนขาลงด้วย การที่มันลงมาแรงๆ มันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ หรือเมื่อมันไปเจอแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน ซึ่งผมมองว่าการที่มันจะโดนเทลงมาแรงๆเนี่ย น่าจะยังไม่ค่อยถึงโซน ผมมองว่าอ่ะมันอาจจะขึ้นมาตรงนี้ หรือเริ่มมาอยู่ในโซนเนี่ยอ่ะมันอาจจะเริ่มมีการย่อแรงให้บ้าง แต่ผมมองว่าตรงนี้อาจจะยังไม่น่าจะย่อแรง อาจจะยังย่อเพื่อขึ้นต่ออยู่นะ มุมมองของผมนะ <coughs> เป็นหวัดอีกแล้วนะครับเนี่ย <coughs> อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ผมขอให้เป็นโซนเดียวกันไปเลยแล้วกัน ง่ายดี ประมาณนี้ครับ แผนวันนี้ ถ้าเกิดราคาลงมาตรงนี้นะ ต้อง ต้องบอกก่อน ถ้ามันลงมาตรงนี้นะ ถ้ามันขึ้นต่อเนี่ย ไอ้แนวรับที่ผมเปิดคลิปที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ยกเลิกเลยนะครับ คุณต้องไปไล่รีเช็คแนวรับกันใหม่นะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมขอมองเผื่อไว้ว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้อ้างอิงรอบฟิ ฟิโบไอ้พวกแนวรับพวกเนี้ย ถ้าผมมองด้วยกราฟเปล่ามันยัง make sense ไหม สมมุติถ้าเกิดต่อให้มันลากขึ้นไปต่อแล้วมันลงมาเนี่ย ก็ ก็ยัง make sense อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็โอเค ก็ถือว่าไล่เลี่ยกัน ก็ยังสามารถที่จะใช้เป็นแนวรับได้อยู่ ถ้ามองด้วยกราฟเปล่านะครับ ในส่วนของการหาจังหวะเปิดไม้ short แล้วกัน การหาจังหวะเปิดไม้ short อืม จริงๆผมไม่ค่อยอยากบอกวิธีการ short เพราะว่ามันสวนเทรน เดี๋ยวมันจะ คือผมมองอะว่าคนส่วนใหญ่อะเวลากราฟมันขึ้นมาสูงๆอะคนมักจะชอบคิดว่า ต้องลงตรงนี้แหละ ขึ้นมาสูงแล้ว จริงๆแล้วถ้าราคามันยังไม่เปลี่ยนเทรน แม้แต่ time frame เล็กมันยังไม่เปลี่ยนเทรน การ การที่คุณมองว่ามันขึ้นมาสูงเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการแค่ลงมาเพื่อขึ้นต่อ สุดท้ายแล้วก็อาจจะโดน cut ได้หรือโดนลากขึ้นไปต่อได้ ถ้าเกิดคุณไม่วาง cut เพราะคุณเล่นสวนเทรน ดังนั้นการเล่นสวนเทรนน่ะ ก็มองว่าอย่าไปโลภแล้วกัน เล่นเตาะเตาะเป็นรอบๆพอ เล่นเตาะแบบสั้นๆ ห้าจุด หกจุดออก ก็พอ หรือเอาแค่ สี่จุดก็ได้ แล้วออก แต่ทางนี้ทางนั้นคุณต้องมี risk reward ด้วยนะ ไม่ใช่คุณยอมโดนคัด ห้า ห้าจุด หกจุด แล้วคุณเอาแค่ สี่จุดเงี้ย ต่อให้คุณเล่นเป็นสิบไม้ยังไงคุณก็แพ้ เพราะว่า risk reward คุณไม่ได้ดังนั้นแนวต้านสำหรับวันนี้ก็ผมมองว่าเหมือนเดิมนะ ผมมองว่าเหมือนเดิมเลยที่หาไว้เมื่อวานก็เนี่ยคือโซนเนี่ย สองเจ็ดสี่สี่ ถึง สองเจ็ดห้าห้า แล้วก็ สองเจ็ดห้าเก้า สองเจ็ดเจ็ดแปด อันเนี้ยเป็นจะไอโซนเนี่ยจะเริ่มเป็นแนวต้านแข็งหรือต้านที่มีนัยสำคัญละโซนตรงเนี้ยโซนสองเนี่ย แล้วก็โซนถัดไปก็คือโซนสามเป็นโซนเป้าใหญ่ ซึ่งเป้าตรงเนี้ยมันจะเป็นเป้าของ time frame พวกรายรายวันมีแฝงอยู่ตรงนี้ด้วย ก็พิจารณา อ่ะเดี๋ยวผมลอง recheck อีกทีก่อนว่าใช่ไหม จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ผมหาไว้ <coughs> อืม ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Day นะ ก็เป็นโซนที่มีนัยยะสำคัญ ซึ่งตรงเนี้ยก็ อ่ะ ก็มีของ หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง ของ Day เหมือนกัน ผมก็เลยบอกว่า เนี่ย โซนสองกับโซนหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างที่ เอ้ย โซนสองกับโซนสามเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญ ก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังแม้มันจะเป็นเทรนขาขึ้นก็ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะขึ้นไปได้ง่ายๆแบบนั้น ระหว่างทางอาจมีการย่อพักตัวก่อนบ้าง แต่ตอนนี้เราก็เลือกเทรดตามหน้าเทรนไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วพอมาถึงตรงเนี้ยก็แบบที่ผมบอก อยากลองเนี่ยแถวเนี้ยอยากลองแย่ๆ อยากลองสวนเทรนสักไม้สองไม้ก็ลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ